โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ก็เหมือนเดิมทุกวันนะคะ วันนี้ก็มาช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ ของวันเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ ประจำวันแล้วเราก็มาพูดคุยกันนะ ในอาจารย์ปุ๋ย Safety Talk นะคะ ก็เป็นไลฟ์ที่อาจารย์นะคะ ก็มองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ ถือเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะคะที่เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่ห้านะคะ จากทั้งหมด เก้า อี พี เนาะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ห้านะ กับเคล็ดลับสู่ความปลอดภัยด้วยวิถี ฮาร์วาร์ด นะคะ Safety Successful by Harvard Way นะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์เลือกหัวข้อที่จะเอามาพูดนะคะ แล้วก็มาแชร์ร่วมกันกับพวกเรานะคะ ในหัวข้อการพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ จะช่วยให้นะคะ เราไปสู่เป้าหมายด้านความปลอดภัยนะ ได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันเนาะ วันนี้ขออนุญาตแบ่งเนื้อหานะคะ ที่จะพูดคุยกับเราเนี่ยนะ เป็นประมาณสามท่อนนะคะ เป็นสามท่อนนะ ที่จะมาแชร์เนาะ ซึ่งในเนื้อหานะคะ ก็จะพูดเรื่องการพัฒนาตนเองนะ หลายๆคนเลยนะ อาจารย์เชื่อว่า ในทุกสาขาอาชีพเลยนะคะจำเป็นที่ต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะจะเป็นจะเป็นคนขายของนะคะเป็นแม่ค้าพ่อค้านะคะครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษานะคะคนที่ทำงานนะคะไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายบุคคล คิว ซี Production นะคะไลน์ผลิต คิว ซี คิว เอ นะคะ รวมถึงคนที่อยู่ในแวดวงด้านความปลอดภัยอย่างพวกเราด้วยทุกๆอาชีพค่ะจำเป็นที่จะต้องนะมีการพัฒนาตนเองดังนั้นวันนี้หัวข้อเรื่องของการพัฒนาตนเองนะคะวันนี้มาคีย์ที่แบบว่าเอ่อเป็นคีย์ที่แบบทรงคุณค่ามากๆนะคะในการพัฒนาตนเองเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือไม่รู้ว่าตัวเองพัฒนาอยู่หรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะดังนั้นวันนี้นะคะมาพูดคุยกันว่าลักษณะยังไงนะคะที่เป็นการแสดงถึงว่าเราได้พัฒนาตัวเองไปบ้างแล้วหรือตอนนี้เรายังเดินย่ำอยู่กับที่นะ ดังนั้นนะคะถ้าอยากรู้แล้วนะคะเห็นว่าดีนะคะเห็นว่าพร้อมนะคะช่วยไลค์ช่วยแชร์กันออกไปด้วยนะคะช่วยไลค์ช่วยแชร์กันออกไปให้เพื่อนๆเรารู้ด้วยเพราะนะคะการพัฒนาตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่ตลอดเวลาและเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเพราะว่าโลกของเรานะคะที่หมุนรอบตัวเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะ ดังนั้นนะคะเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนแบบก็มีพลังงานในชีวิตใช่ไหมเป็นพลังงานชีวิตเนี่ยก็ไม่ควรหยุดนิ่งในการพัฒนาตนเองนะการได้พัฒนาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะนอกจากจะทำให้เราทันโลกทันเหตุการณ์เข้าถึงเทคโนโลยีใหม่ๆได้เหมือนตอนนี้เราเข้าสู่ยุคเป็นเมตาเวิร์สแล้วนะคะยุคเมตาเวิร์สของเราเนี่ยเออนะคะเออคราวนี้เนื้อหาดีเลยนะนะเมตาเวิร์สนะคะเฮ้ยเดี๋ยว อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าจะจะมาพูดนะคะอ่าเรื่องเกี่ยวกับเป็นซีรีส์หน้านะเป็นซีรีส์ถัดไปดีกว่าเรื่องของความปลอดภัยกับเมตาเวิร์สอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะคะก็มาดูว่าเฮ้ยคนเราจริงๆแล้วเราต้องแบบ up ตัวเองให้ทันต่อเหตุการณ์ต่อเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีความกระตือรือร้นมากขึ้นเป็นการที่กระตุ้นตัวเองเตือนตัวเองนะให้มีความกระตือรือร้นมีความกระฉับกระเฉงนะคะไม่เป็นคนอืดอาดยืดยาดหรือหมดไฟลงเรื่อยๆได้ยินภาวะคนทำงานไปเรื่อยๆใช่ไหมคะห้าปีสิบปีมันหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะเจออุปสรรคอะไรก็โหนอนมาเลยไม่ใช่แก้ง่ายนะแต่ว่าคือไม่แก้เลยไม่ทำอะไรเลยมี ความท้าทายอะไรเข้ามาก็แบบโอ้โหสยบให้กับความท้าทายนั้นไม่ยอมออกไปแก้โจทย์นั้นนะคะดังนั้นนะคะการพัฒนาตัวเองจึงเป็นคีย์ที่สำคัญมากเลยสำหรับบุคลากรของเราที่จะพัฒนาด้านความปลอดภัยให้กับแรงงานในบ้านเรานะคะการพัฒนาตนเองก็เหมือนกับการที่ตัวเรานะคะเป็นเหมือนเพชรอะ ถ้ายิ่งได้รับการพัฒนาตัวเองเยอะๆก็เหมือนการเจียระไนตัวเองนะคะแล้วก็จะทำให้เพชรเนี่ยนะเปล่งประกายนะคะมีเหลี่ยมแสงที่คมชัดนะคะแล้วก็ส่องประกายได้สดใสสวยงามยิ่งขึ้นความสะอาดของเนื้อเพชรสูงขึ้นมูลค่าก็สูงขึ้นนะคะและนะคะเหมือนการกับลับนะคะเหมือนการลับมีดอะที่เราบอกว่าเราต้องขยันลับมีดให้คมอยู่ตลอดเวลานะจะหยิบใช้ตอนไหนยังไงก็หยิบได้สบายนะคะแล้วก็พร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าเราไม่เคยลับคมตัวเองเลย แม้นะคะว่าเราจำเป็นต้องใช้มีดนั้นเราก็เป็นไงคะก็จะมีแต่มีดทื่อๆนะก็ไม่มีโอกาสพัฒนาเลยพอจะเอาไปฟาดฟันอะไรสักอย่างหนึ่งก็ใช้การไม่ได้ด้วยความเป็นมีดทื่อๆนะคะโอเคไหมดังนั้นนะคะการเรียนรู้จึงไม่ใช่แค่เพียงในสายอาชีพของตัวเองนะเราหมายถึงการพัฒนานะคะการเรียนรู้ทักษะต่างๆนะที่จะพัฒนาตนเองนะคะบางคนเรียนรู้ด้านอื่นๆจนแบบเกิดความชำนาญนะคะสามารถที่จะทำงานข้ามสายไปก็ได้นะอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นโปรแกรมเมอร์เป็น engineer แต่ชอบงานด้านความปลอดภัยอะนะก็มาเรียนรู้งานด้านความปลอดภัยนะคะพัฒนาตัวเองเรื่อยไปอบรมจปบริหารหัวหน้างานนะคะไปอบรมจปเทคนิคนะคะสักพักไป take course เรียนเป็นวิศวกรรมความปลอดภัยด้วยเนาะก็ทำให้เป็นไงคะการที่เราหลงไหลคลั่งไคล้ในบางเรื่องเราก็จะเก่งขึ้นในเรื่องที่เราหลงไหลได้หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นแบบพยาบาลนะคะชื่นชอบเรื่องการเกษตรก็ไปเรียนรู้นะคะควบคู่ไปกับการทำงานตัวเองนี่แหละแล้วนะคะผลสุดท้ายรายรับรายได้ที่เกิดจากพยาบาลนะคะกลายเป็นแบบเหมือนงานไม่ต้องทำก็ได้นะคะแบบเหมือนมาทำเพื่อเป็นงานอดิเรกเพราะงานอดิเรกสร้างมูลค่าได้มากกว่าบางครั้งนะคะผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยก็หาเงินได้ไม่น้อยเลยนะนะคะหาเงินได้ไม่น้อยเลยนะคะเหมือนอย่าง อาจารย์นะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือสิ่งที่เขาเขาถนัดนะคะคืองานด้านเกษตรถูกไหมดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกข้าวพ่อแม่อาจารย์ไปปลูกข้าวเก่งมากปลูกข้าวมันงามมากเลยนะคะและนะคะพอเราแบบเอามา merge กับเรื่องของการทันเทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะไลฟ์ขายใน Facebook นะคะ มีการประกาศขายนะคะ มีการสั่งออเดอร์ ทุกวันนี้ขายข้าวออนไลน์นะคะ เออ ก็เป็นจากชาวนาถึงมือผู้บริโภคเลยนะ เราก็สีเองแพ็คเองนะคะ ส่งเองนะ ดังนั้นนะคะ ทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่โลกยุคเก่าแล้ว มันเป็นโลกยุคที่ประมาณสักเอา สามจุดศูนย์ ก็พอเนาะ ยังไม่ต้องถึง สี่ ก็ได้นะคะ ก็เป็นโลกที่ ที่แบบมัน มันต้องทันเทคโนโลยีเพื่อที่จะแบบเสิร์ฟอะไรบางอย่าง แก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้คนได้ นั่นก็คือการพัฒนาตนเองนะคะ ถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้เนาะ คนทุกคนอยากกินข้าวอะนะคะ เออ หน้าที่ของ อ่า ชาวนานะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจารย์เนี่ยนะ ก็ช่วยกันนะคะ ก็ช่วยกันเนาะ ในการที่จะขายนะคะ ในการที่จะหาวิธีการอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือวิธีการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาอะไรบางอย่างที่เราถนัดอยู่แล้ว หรือเราอาจจะไม่ถนัดเลยนะคะ เหมือนคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เงี้ย ไม่ถนัดเล่นฟลอก Facebook นะ แต่ไลฟ์ขายของ Facebook ได้อะไรเงี้ย เออ ก็แล้วก็ เอ่อ ขายข้าวออนไลน์เป็นอะไรเงี้ยนะ เออ มีคนมาโทรมาออเดอร์มาสั่งอะไรเงี้ย บางคนก็แบบซื้อขอ เอ่อ แพ็คให้ไป เอ่อ บริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะ YouTube บง ยูทูบเบอร์นะคะ ก็มา มาขอให้ทำให้นะคะ ก็ทำเพราะว่าปกติเราก็ เราก็ทำขายอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครแบบ เอ่อ มีอะไรนะ แบบอยากจะบริจาคและอยากใส่ชื่อตัวเองบนแพ็กเกจอะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็ไปพัฒนาไปว่ามันทำยังไงนะ ไปหาร้านสติกกงสติกเกอร์ เออ มันทำยังไง เนี่ยขนาดเขาอายุ ห้าสิบหกสิบ อะ ท่านยังแบบ เอ่อ ต้องพัฒนาตนเองได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เนี่ย ถ้า ถ้ามองในมุมแบบนี้นะคะ แล้วถ้าคนอื่นก็เป็นแบบนี้ คนที่เป็นเกษตรกรนะคะ คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับ เอ่อ แบบที่เราไม่ได้ดูการตลาดเองเงี้ย แต่ถ้าเราใส่เรื่องนี้เข้าไปอะ ใส่การพัฒนาเรียนแค่ไปแค่นี้ค่ะ แค่นิดเดียวนะ เราก็จะสามารถนะคะที่จะจัดการนะคะ กับอะไรบางอย่างได้ด้วยตนเองนะคะ ได้ด้วยตนเอง ซึ่งคนอื่นอาจจะมองว่ามันยาก แต่ความเป็นจริงแล้วเราทำได้ เราทำได้นะคะ เราสามารถทำได้ เราแบ่งปันกันได้ เราช่วยเหลือกันได้นะ เหมือนอย่างอาจารย์วันนี้ อาจารย์รู้เรื่องพวกเคล็ดลับสู่ความปลอดภัย อาจารย์ก็นำมาแชร์กับพวกเรานะ นำมาแชร์ นำมาไลฟ์กับพวกเราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานต่อได้ เอาไปใช้งานต่อได้ แล้วผลลัพธ์สุดท้ายที่อาจารย์ต้องการคือแรงงานไทยต้องปลอดภัยอะ ทุกวันนี้ยังได้ยินข่าวนะคะ สารเคมีรั่วไหลไฟไหม้นะคะ พนักงานเกิดอุบัติเหตุนะ ตายด้วยเข้าไปทำงานที่อับอากาศอยู่เลยอะนะแล้วเดี๋ยวนี้อับอากาศนะคะไม่ได้เสี่ยงเฉพาะในอุตสาหกรรมนะเป็นชาวนาอยู่ดีๆก็ตายอับอากาศได้นะคะหนองน้ำบ่อน้ำนะคะไอ้บ่ออะไรนะบ่อบาดาลเราอะบ่อบ่อ submerse เราอะที่แบบลึกลงไปเป็นสิบเมตรสิบกว่าเมตรอะที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราอะเป็นที่อับอากาศนะคะถ้ารู้แล้วนะคะเรื่องพวกนี้ต้องกระจายให้ชาวนาก็รู้นะคะเกษตรกรก็รู้ชาวบ้านชาวบ้านก็รู้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดเนาะดังนั้นทักษะความรู้ไม่ว่าจะเป็น hard skill หรือทักษะทางอารมณ์ที่เป็น soft skill นะคะหลายคนจะติดกับดักเรื่องพวกนี้เยอะมากเนาะกับดักที่แบบมัวชื่นชมความสำเร็จบางอย่างที่ทำได้จนขาดไฟในการพัฒนาตนเองแล้วก็หลงไหลว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหเก่งแล้วอะไรเงี้ยทำให้ตัวเองไม่ได้พัฒนาไปอีกกลายเป็นคนที่เป็นไงคะน้ำเต็มแก้วไม่รับความรู้อะไรอีกเพิ่มอีกแล้วฉันเก่งแล้วอ่ะอารมณ์แบบฉันเก่งแล้วอะไรเงี้ยนะดังนั้นนะคะความสำเร็จในหลายๆครั้งที่เราได้มาเนาะย่อมทำให้เราชื่นอกชื่นใจอ่ะเป็นธรรมดาละค่ะแต่นะคะเมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งหลายคนยังยึดติดกับความสำเร็จนั้นอยู่นึกออกไหมความสำเร็จที่เมื่อเอ่อเร็วๆนี้เมื่อนานมานี้ครั้งก่อนหน้านี้เรายังรู้สึกดีๆนะคะรู้สึกชื่นอกชื่นใจมันนานจนเกินไปนะคะทำให้นะเราอาจจะ วางเฉยหรือว่าหมดความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองนะคะเดี๋ยวช่วยชาร์จแบตนี้ให้อาจารย์หน่อยนะคะ โอเคดังนั้นนะคะดังนั้นดังนั้นสิ่งที่พวกเราต้องทำเลยนะคะตื่นตัวจากการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะอย่าคิดนะคะว่าทำได้ดีแล้วเพราะเราจะหยุดพัฒนาตนเอง การหยุดพัฒนาตนเองนั้นก็เหมือนการปิดประตูแห่งโอกาสนะคะมักจะทำให้เราพลาดสิ่งดีๆดังนั้นนะคะก็ฝากถึงทุกๆคนนะคะอย่าหยุดที่จะพัฒนาตนเองเพราะโลกของเราหมุนอยู่ทุกวันและไม่เคยอยู่นิ่ง นะดังนั้นนะคะถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะและอยากรู้เทคนิคอะไรบ้างที่นะเป็นหัวข้อเป็นหัวใจหลักในการพัฒนาทักษะนะคะอาจารย์ก็เปิดสองหลักสูตรนะที่เป็นหลักสูตรการพัฒนานะตัวเรื่องของเอ่อ hard skill soft skill ของพวกเราเนี่ยนะคะเอ่อตัวที่อาจารย์เปิดก็จะเป็น hard skill เนาะที่เป็นหลักสูตรนะคะจะจัดในเร็วๆนี้นะวันที่สิบห้าเนี่ยเปิดนะคะ ความปลอดภัยในการใช้สารเคมีแล้วก็วัตถุอันตรายสำหรับคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ อาจารย์ฟังข่าวเวลาสารเคมีระเบิดแล้วไม่สบายใจเลยอะนะ ก็เลยมีคนหลายคน request เข้ามาว่าอยากเรียนอยากเรียนนะคะ อยากให้อาจารย์เปิดหลักสูตรนี้สอนแบบ Public ออนไลน์เนาะ ดังนั้นนะคะก็จัดให้ตามคำขอและเป็นรุ่นสุดท้ายของปี หกสี่ นะ และเป็นรุ่นสุดท้ายของปี หกสี่ ไม่จัดและจัดวันเดียวนี่แหละ คือได้ตารางงานของอาจารย์ก็คือพอดีโชคดีมากที่ได้วันที่ สิบห้า นะคะ ธันวาคมเนาะ แล้วก็สำหรับสาย Operation นะคะ สาย Engineer แล้วก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ ที่ request กันมาเยอะมากของปีนี้ แต่ว่าอาจารย์ก็ จัดให้ไม่ไหวนะคะ เพราะว่างานแบบ Public เนี่ย แบบเนี้ยนะคะ ก็แบบบางทีอาจารย์ก็ไม่มีเวลาทำเนาะ ดังนั้นนะคะ ก็จัดให้เลยทั้งสอง ทั้งสองซีก ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เป็นหลักสูตร Kaizen for Success นะคะ ที่เป็นหลักสูตรที่ฮิตฮอตของปีนี้เลย และวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของปี ไม่สมัครรุ่นนี้ก็ไม่มีรุ่นเรียนแล้วนะคะ โอเคไหม ดังนั้นรีบไปสมัครก่อนเต็มนะคะ รับแค่ สามสิบ คนเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็มีมาประมาณหนึ่งและที่แจ้งรายชื่อเข้ามากรอกใบสมัครเข้ามานะคะ เดี๋ยวใต้คลิปนะคะ ใต้ลิงก์เนี่ย เดี๋ยวเขาจะ มีลิงก์ให้นะคะ หรือถ้าใครใจร้อนตอนนี้กลัวมันเต็มนะคะ เออ อาจารย์ก็ประกาศมาได้ สองสาม วันเนาะ เออ ได้ สองสาม วันแล้ว แต่ก็เพิ่งจะมาแบบประกาศในแบบอย่างเงี้ยเป็นทีหนึ่ง ดังนั้นนะคะ รีบนะคะ สแกน คิว อาร์ code แคปหน้านี้เอาไว้ แล้วก็รีบไปสแกนเลยนะคะ ไปสแกนเลยก่อนที่มันจะเต็ม นะ วิธีการสมัครอะไรก็ง่ายมากนะคะ แล้วก็ วิธีการนะคะ ในการชำระเงินอะไรต่างๆ มีครบอยู่ในใบสมัครเรียบร้อยนะคะ ตัดสินใจได้ก็คือเข้าไปกรอกใบสมัครนะคะ เออ จ่ายค่าเรียน แล้วก็แอดสลิปส่งนะคะ register เข้ามานะคะ เอ่อ หนึ่ง user สามารถสมัครได้ให้ได้ ห้า คนเนาะ ให้ได้ ห้า คน ดังนั้นถ้าเราสมัครแบบของบริษัทเราหลายคนก็ถ้า สิบห้า คนก็กรอก สาม ครั้งนะคะ ถ้า เอ่อ มีคนเดียวก็กรอกแค่ใบเดียวก็ได้นะคะ มันก็จะมีให้ ห้า ช่องท่านก็ใส่แค่ชื่อตัวเอง โอเคไหม เพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์คือมีทั้งเรียนตัวเองจ่ายเองนะคะ กับบริษัทจ่าย ดังนั้นแล้วแต่เลยนะคะ วิธีไหนก็ได้นะ ออกใบกำกับภาษีได้ Certification ก็ได้รับในวันที่อบรมเสร็จนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งเป็น e-certify ไปให้เนาะ แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเข้าเรียนครบนะคะ ทำแบบทดสอบเวิร์กช็อปต่างๆครบนะ แล้วก็สามารถเปิดกล้องเรียนได้อยู่ที่ไหนไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เปิดกล้องให้นะคะ ว่าโอเคฉันยังอยู่นะ ยังเรียนอยู่นะ เวิร์กช็อปมีเวลาให้ส่งก็ส่งให้ครบนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนด้วยนะ เหมือนเราไปนั่งอบรมที่แบบ in-house เลยอะแต่นะคะ เราย้ายมันมาไว้บนออนไลน์ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าเฮ้ยอาจารย์อาจารย์ดูผ่านพวกหนูผ่านคอมพิวเตอร์จะดูทันเปล่านะคะ เออ จะดูได้ครบไหมไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าจอที่ออฟฟิศบ้านอาจารย์เนี่ยจอใหญ่มากอาจารย์ฉายเข้าจอนะคะ หกสิบห้า นิ้ว ยังไงก็เห็นหน้าพวกคุณทุกคน โอเคไหมเออ นะคะ มันเป็นกติกานะคะ นั่งมองหน้าทุกคนค่ะ อ่า นะ ว่าแล้วก็เดี๋ยว แต่วัน วันนี้นะคะ อาจารย์ อาจารย์ไลฟ์นี้นะคะ มันผ่าน โอ บี เอส เนาะ ซึ่งอาจารย์ไม่ได้เชื่อมกับกล้องเอาไว้นะ เออ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไว้ค่อยแคปให้ดูนะคะ ว่าเวลาแบบ อาจารย์เขาดูจริงจังนะ เออ นะคะ ดังนั้นนะคะ รีบเข้าไปสมัครก่อนที่จะเต็มนะคะ โอเค อย่าลืม นี่คือหนึ่งในกระบวนการที่เราจะพัฒนาตนเอง และนี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ทั้ง เก้า ด้วยวิถี ฮาร์วาร์ด นะคะ ถ้าคุณไม่ทำ คุณถ้าคุณไม่ทำนะคะ ก็จะไม่ใช่คนที่อยู่ในกลุ่มซีกที่ประสบความสำเร็จและหนทางของคุณมันก็จะยากขึ้น เพราะเวลาที่เราอยากทำอะไรสำเร็จนะคะ เราต้องไปอยู่ใกล้คนที่มันทำได้แล้วนะ และใครอะทำได้แล้วนะคะ ก็นั่ง เอ่อ นั่งพูดกับเราอยู่เนี่ยแหละ ถึงอยากให้เรามาเรียนนะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นฝากถึงทุกๆคนเลยนะคะ ว่าเวลาที่ ที่เราแบบทำงานอะไรเงี้ย แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเจอทางไหนอะ อย่างน้อยๆมาเรียนรู้เหล่านี้ค่ะ มาเรียนรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงนะคะ ด้วยวิถี ฮาร์วาร์ด เนี่ย ที่เราจะสามารถเอาไปใช้งานได้ วันนี้เป็นหัวข้อให้เรื่องพัฒนาตนเองอะ ท่านก็ยังแบบได้อะไรไปแบบขนาดเนี้ย แล้วถ้ามันเรียนเต็มๆอะ จะขนาดไหน โอเคไหม โอเคนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขอมาแบบสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ต้องตื่นเช้าเช้าด้วยนะคะ ดังนั้นก็ Good night ทุกคนนะคะ ขอให้หลับฝันดีนะคะ มีความสุขในการทำงาน อย่าลืมเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ จงพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพราะการหยุดพัฒนาตัวเองนั้น เป็นการปิดประตูแห่งโอกาส มักจะพลาดโอกาสดีๆ ทุกครั้งไป และเมื่อไหร่ที่เราหยุดนิ่ง ให้จำไว้ว่าโลกไม่เคยหยุดหมุน และไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วคุณเป็นใคร ทำไมต้องนิ่ง มาเรียนซะนะคะ ขอบคุณค่ะ